เจ้าบ่าวของเรานะคะ คุณก๊อฟนะคะ อยากจะ ให้ย้อนไปถึง วันแรกที่เราได้เจอกันกับเจ้าสาวจำได้ไหมคะยังจำได้ไหม
จำได้ครับ
กี่ปีที่แล้วเอ่ย
เอ่อประมาณสามปีได้ครับ
สามปีที่แล้วถ้างั้นเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะว่าเมื่อสามปีที่แล้วเจอกันกับเจ้าสาวยังไง
เอ่อเมื่อสามปีที่แล้วผมอ้วนมากครับแล้วน้องก็สวย แต่ก็เราเราก็ไม่คิดว่า เขาจะมาชอบเราได้อะเพราะเราขี้เหร่ไง อ่ะอันนี้พูดจริงๆนะ เราเรา เราไม่คิดว่าคนสวยขนาดนี้จะมา ชอบเราได้แต่สิ่งที่
ค่ะ
เอ่อ
แสดงว่าเดี๋ยวกรี๊ดกรี๊ดเนี่ยจะต้องมีใครอยู่ในเหตุการณ์ในช่วงนั้นใช่ไหมคะมีใครอยู่ในช่วงเวลานั้นไหมคะ ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
มีไหมครับ
มีไหมคะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอ่าต่อเลยค่ะ
แต่น้องสวยมานานแล้วสวยมา สวยมานานแล้วจริงๆใช่ไหม เธอสวยมานานแล้วจริงๆใช่ไหม <laughs> อ้าว
เดี๋ยว ถ้าไม่สวยแล้วพี่จะขอหนูแต่งงานเหรอคะ
แล้วไปเจอกันยังไงยังไม่ได้ตอบคำถามเราเลย
อ๋อเจอกันยังไง ตอบไม่ตรงคำถาม
เออเนี่ยตอบไม่เขินเขินแหละเขินแหละเจอกันยังไง
ก็ เออ เล่นเล่นดนตรีวงเดียวกันครับ แล้วก็ คุยกันเยอะ คุยกันแชทกันคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบ คุยกันได้ทุกทุกเรื่องอะครับ
ค่ะ
แล้วพอคุยกันคุยกัน
ก็เหมือนจากเพื่อนร่วมงานความผูกพันเนาะ
โอ้ขอโทษ
ด้วยความผูกพันแล้วก็เคมีมันตรงกัน
เอามันตื่น ครับ
อ่าก็เลยทำให้ สานสัมพันธ์กัน
ใช่ครับ
นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ใช่ครับ
ประทับใจอะไรในตัวเจ้าสาวของเรา
ประทับใจอะไรในตัวเจ้าสาว
นอกจากสวยแล้ว
เขาร้องเพลงเพอครับ พูดรู้เรื่องแล้วก็มีความคิด ที่ที่เป็นคนโตครับ ขอโทษนะครับ ฟังฟังผมก่อนได้ไหมครับ อย่ามุ่งแต่กินเหล้านะครับพวกคุณอ่ะ อัน
ก็คือประทับใจในความ
ครับ
น้องเป็นคนมีวุฒิภาวะแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกคุยกันแล้วก็รู้สึกประทับใจ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคสรุปให้แล้ว <laughs> อ่ะมาที่เจ้าสาวบ้างนะคะ จากที่เจ้าบ่าวของเราเกริ่นนำมาเยอะแล้วว่าเอ๊ะแต่ก่อนเป็นคนอ้วนไม่หล่อเลย แล้วทำไมเราถึงไปชอบเขาได้ประทับใจอะไรในตัวพี่ก๊อฟคะ
ด้วยความที่ว่าเรามาเจอกันแล้วเรามาอยู่วงเดียวกันนะคะความสนิทอะค่ะเวลาที่เราได้คุยกันอะ คือมันคุยกันแล้วมันรู้เรื่องค่ะมันรู้เรื่องทุกๆอย่าง เวลาคุยกันเราเหมือนเออเป็นที่ปรึกษาที่ดีค่ะต่อกันแล้วก็คือเวลาคุยกันมีอะไรเรื่องที่ทุกข์ใจหรือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ว่าจะเป็น เรื่องภายนอกอะค่ะ คือสามารถคุยได้หมดเลย
ค่ะ
พี่ก๊อฟให้คำปรึกษาได้ดีมากค่ะ ใช่
เหมือนมีหลายๆอย่างที่มันคลิกกันใช่ไหมคะอ่านี่ก็
ใช่ค่ะตรงกันค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ชอบที่พี่เขาเป็นคนโตมากคือก็คือพูดคุยกันรู้เรื่องเลยอะค่ะ คุยกันถูกคอมาก
ก็คือเราโตแล้วเขาโตกว่าอีก
ใช่ค่ะแต่ว่าแต่ว่า รูปร่างของพี่เขาเปลี่ยนไปเพราะว่าพี่เขาออกกำลังกายค่ะ
อ่าเพราะเพราะรักแหละเนาะถึงทำขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ พอออกกำลังกายเห็นเขาโชว์กล้ามเยอะก็เลย ก็เลยเริ่มรู้สึกดี
อ่า
ใช่ค่ะ ใช่
ก็ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาวันนี้สามปีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าคนที่ขอจีบเป็นคนแรกคือคือหนูนะคะ
อ่ะไปจีบพี่เขา
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุยถูกคอก็เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ก็รู้จักกันมาพูดคุยกันมาดูแลกันตั้งแต่ในสถานะพี่น้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนสถานะมาเป็นแฟนสามปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสามปีนี้ไม่ใช่เวลาที่สั้นเลยนะ ต้องมีอะไรประทับใจหลายๆอย่างแล้วก็มีอะไรความในใจที่อยากจะบอกพี่ก๊อฟอ่ะหันหน้าหาพี่ก๊อฟเลยค่ะ แล้วก็เวทีนี้เป็นของคุณค่ะเสียงปรบมือให้กับเจ้าสาวของเราค่ะ
ก็เจอแต่ความผิดหวังมากจนรู้ดี ว่าชีวิตนั้นยากเย็น ไม่เป็นไปตามที่คิดสักอย่าง อยากให้มันดีมากแต่จบแบบเลวร้าย กลายเป็นกลัวในความรัก แค่จะเริ่มต้นอีกครั้งก็ทำไม่ได้ แล้วเธอก็เข้ามา คนเดียวที่ทำให้ฉันได้รู้ว่า การได้มีชีวิตอยู่เพื่อมาพบกับเธอ และได้รักเธอมันดีมากแค่ไหน ถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้น คงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้
คือหนูอยากรู้ว่าพี่เจ้าบ่าวรักพี่เจ้าสาวจริงๆไหม คือโดยการพูดรักพี่เจ้าสาว โดยการพูดให้เสียงดังๆถึงพี่เขาเลยค่ะ
ไปไม่ถูกไปไม่เป็นไอ้จอมช่วยกูหน่อยดิ
มึงตะโกนบอกรักดังๆเลย
รักน้องนิ้งครับ
พอใจยังจ๊ะ
เข้าใจไหมคะ
ยัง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 เอาอีกเอาอีก
ยังไม่ดังเหรอ รัก
เอาไม่ใส่ไม้ได้ไหม
ออกมาทำไมอ่ะ
เอาเขาบอกไม่ใส่ไม้ได้ไหมอ่ะ ตะโกนบอกรักเจ้าสาวดังๆ
รักน้องนิ้งครับ
ร้องเพลงบอกรักเจ้าสาวเลยค่ะ
โอ้ย เออโอ้ยร้องเพลงเหรอมือสั่นแล้วเนี่ยคืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการบนหน้าเธอ ละเมอไปไกลมองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นแค่ใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริงจะเก็บเอาอะไร จะเก็บเอา จะเก็บเอาจันทร์ มาใส่ใจ โอ้นี่นี่ด่านอีกกี่ด่านเนี่ยเอาเอาง่ายๆหน่อยได้ไหม
ต่อไปนะคะ ขอทดสอบความแข็งแรงของเจ้าบ่าวว่าจะดูแลเจ้าสาวได้ไหมนะคะ ขอวิดพื้นสักห้าที
ขออนุญาตผ่าน
สาม
มีแถมไหมคะ มีแถมไหม
สี่ ห้า
เฮ้ยแถม
หก
เออเก็บแรงไว้ให้ให้เขาเก็บแรงไว้
เลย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 
จะบอกท่องกรรักเมียได้ไหมคะ
ท่องกรเหรอ
อ่ารักเมียเอาเพื่อนๆช่วยกันค่ะ
เอ่อรักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย
ตอนตอนกูตอนจบ เอานี่เหรอ
เออ
รักเมียต้องส่งเสีย
รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมีย
ให้เมียต้องสงสัย
ต้องสงสัย เอามันมีแค่นี้พี่
รักเมียต้องยอมเมีย
รักเมียต้องยอมเมีย
เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร
เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร
ชาติหน้าจงจำไว้
ชาติหน้าจงจำไว้เอาเบาๆ เหมือนเลย
เอา ชาติหน้าเกิดฉันใดจงจำไว้ อย่ามีเมีย
ชาติ ชาติ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่ทำให้เธอพิเศษกว่าใครคนไหนทั่วทั่วไป แต่ที่รู้คือรักเธอเต็มหัวใจ ที่เธอได้เข้ามา คนเดียวที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าการได้มีชีวิตอยู่เพื่อมาพบกับเธอและได้รักเธอมันดีมากแค่ไหน ถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้น คงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้ คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มีมีไว้เพื่อเธอ ในวันที่ไม่เหลือความหวังอะไรภายใต้ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ จนเกินไป
ไม่คิดว่านางจะเป็นคนที่ดูแลผมได้
คือเธอที่เดินเข้ามา
ดีขนาดนี้
คืนรอยยิ้ม
ก็หลังจากนี้ผมก็จะดูแลน้อง
หัวใจ
ไปตลอดครับแล้วก็จะไม่ทำให้น้องเสียใจครับ
เธอจะรู้บ้างไหมว่าเธอมีค่าแค่ไหนกับชีวิตของฉันที่เหลือต่อจากนี้จะไม่ให้ใครแทนเธอได้ ถ้าไม่พบกับเธอใน วันนั้น คงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้รักเธออย่างนี้ คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มี มีไว้เพื่อเธอ ถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้น ในวันนั้น คงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้ คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มี มีไว้เพื่อเธอ
ค่ะก็ไม่ใช่ค่ะ คือหนูหนูหนูประทับใจในตัวพี่เขา พี่เขาดูแลเอาใจใส่ดีมาก ไม่เคยมีวันไหนเลยที่พี่เขาจะไม่ไม่ใส่ใจหรือว่าดูแลความรู้สึกของเราค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยขาด ไม่เคยขาดเลย อยู่ด้วยกันตลอด เดินทางไปไหนไปด้วยกันตลอด เล่นดนตรีด้วยกัน ทำอะไรด้วยกัน ทำกิจกรรม มันมันทำให้หนูรู้สึกดีมากค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณนะคะที่ที่พี่เลือกหนูเป็นคู่ชีวิตหนูว่าหนูไม่ได้คิดว่าชีวิตหนึ่งหนูจะได้แบบมายืนตรงจุดนี้จะได้แต่งงานเอ่อได้ใช้คำว่าเจ้าบ่าวหรือว่าเจ้าสาว เพราะว่าทุกครั้งที่หนูร้องเพลงตลอดหนูก็จะไปงานแต่งเขาอะค่ะ แค่รู้สึกว่าหนูอยากอยากมีความรักที่ดีเหมือนคู่อื่นๆบ้างค่ะ แต่ว่าวันนี้หนูได้รับแล้ว ก็อยากจะดูแลให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็จะรักพี่แบบนี้นานๆ แล้วก็จะดูแลกันตลอดไปค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าสาวหน่อยนะคะ
มีความสุขมากๆนะครับ อ่าอยู่ด้วยกันลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแล้วเนาะโอเคนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะเพื่อนนะโอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วน้อง
และอีกหนึ่งท่านค่ะ
บอมด้วย
สวัสดีครับ ไม่คิดเหมือนกันนะฮะว่าจะโดนมือตัวเองนะฮะ ยุคนอื่นมาตั้งนาน ชิบหายแล้ว ก็ ก็ขอให้ พี่ผมทั้งคู่นะครับ อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าเลยนะครับ ผมดีใจมากๆที่ ได้มาร่วมงานแต่งของ พี่ทั้งคู่ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ขอบคุณมากๆแล้วกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้ที่มาร่วมงานมงคลสมรสของน้องนิ้งนะคะแล้วก็พี่ก๊อฟในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องนะคะหรือว่าเพื่อนๆนะคะที่ตั้งแต่อยู่สมัยเรียนนะคะวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนักดนตรีวันนี้น่ารักมากเลยค่ะที่มาช่วยเล่นดนตรีตอนแรกพวกเราจะ จ้าง นักดนตรีเหมือนกันจะจ้างวงดนตรีเหมือนกันแต่ว่าดูไปดูมาแล้วเราก็เป็นนักดนตรีเหมือนกันเนาะคือถ้าจะเอาใครมาเล่นบางทีอาจจะไม่ถูกใจก็เลยแต่วันนี้ ไม่ได้เอ่ยปากขออะไรมากมายตอนแรกก็แอบน้อยๆค่ะคิดว่าจะไม่มีวงเล่นขึ้นเล่นให้ แขกได้ฟังเพลงเพราะๆกันแต่วันนี้ขอบคุณทีมด้วยนะคะวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทีมของอังคณาเดี๋ยวได้ไหมคะขอบคุณค่ะ วันนี้สนุกมากค่ะเพราะว่ายืนถ่ายอยู่หน้า backdrop คือ อะไรนะ ไม่วงฉันฉันก็ต้องเชียร์วงฉันสินะใครที่อยากจะติดต่องานนะคะติดต่องานจ้างได้เลยนะคะรับทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเรารับสายนะคะศูนย์ เก้า สอง หก สาม หก เจ็ด เจ็ด สาม สามค่ะ ขอบคุณค่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพังสดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตดังความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา โอ้โอ้โอ้ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า โอ้นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ โอ้หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว